EP ที่แล้วนะครับเราก็ทำการตัดต่อสายไฟแก้ไขในที่สายไฟขาดไปแล้วนะครับ แต่ โค้ดเรายังไม่ลบนะครับผมมันยังติดค้างอยู่นะครับมาดูนะครับเห็นไหม มันยังมีการติดค้างของ ไฟหัวฉีดอยู่ ทีนี้เรามาดูการลบโค้ดนะครับผมว่าลบกันยังไงนะครับผม นี่นะครับอุปกรณ์ของเราก็คือสายไฟธรรมดานะครับปอกมันออกนะครับผมสองข้างนี้นะครับผมแล้วก็มาที่นี่ครับ ตัว ขั้ว reset ของเรานะครับผมนี่สังเกตดูมันจะมีเดือยตรงนี้ใช่ไหมครับ จะมีเดือยนะครับให้หันขึ้นเข้าหาตัวอย่างนี้ คู่ที่เราจะเสียบก็คือคู่ซ้ายมือของเรานะครับเสียบเข้าไปเลย นะครับเมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมสังเกตดู พอเปิดขึ้นมาปุ๊บไฟหัวฉีดติดแล้วเราถอดนะครับผมสายไฟออกข้างในข้างหนึ่งแล้วก็จิ้มเข้า นะครับใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าเรา reset เสร็จสังเกตดูไฟหัวฉีดจะกระพริบค้างนะครับผม เราเช็คอีกทีว่า ลบสำเร็จหรือเปล่านะครับผมให้ปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมเสียบครับสายไฟค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมาอีกทีถ้าไฟหัวฉีดตัวนี้ติดค้างแสดงว่าเราลบโค้ดสำเร็จนะครับผม เสร็จแล้วถอดสายไฟออกนะครับ สำหรับการลบโค้ดก็จบเพียงเท่านี้ติดตามต่อ EP ต่อไปครับ